สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งหญ้ากกตุ้มหูเข้ามาที่อ้อ ที่เพื่อนๆเห็นดอกกระจุ๋มกระจิ๋มสีขาวๆเนี่ยค่ะ มันคือหญ้ากกตุ้มหู ในบางประเทศอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะ เขาจะใช้หญ้ากกตุ้มหูเนี่ยไปปลูกประดับอ่างปลานั้นเพื่อน กด search เข้าไปดูใน Google ได้ อ้อเห็นโอ้ยขายกันเป็นล่ำเป็นสันประดับอ่างปลาด้วยช่อดอกที่แบบเป็นสีขาวกระจิกกระจิตริดอ่ะน่ารักน่ารักนะคะ ใครสั่งเข้ามาอ้อจะถอนเป็นต้นส่งให้แบบนี้ เวลาเพื่อนๆได้ไปก็คือใช้ต้นตรงนี้ปักลงไปในดิน ก็จะปลูกแล้วติดได้เลยนะคะ เวลาปักลงไปในดินตัดครึ่งนึงอย่างนี้นะ แต่อ้อจะตัดให้นะ ตัดชึบอย่างนี้เลย ไปแต่ตอ ไปแต่ตอ ไปแต่ตอเสร็จฝังลงดินมันจะได้แบบนี้เลย แต่ถ้าใครคิดว่าอุ้ยปลูกเป็นตอกลัวไม่ขึ้นคุณอ้อ ขอสั่งคุณอ้อแบบเป็นเมล็ดพันธุ์ดีกว่า เมล็ดนี้อ้อจะลำบากใจหน่อยนะ เพราะว่าอ้อจะต้องมานั่งเก็บไอ้ตัวที่มัน เริ่มติดเมล็ดแล้ว เดี๋ยวนะ อ้อจะหาให้นี่ ต้องเอาตัวที่มันแบบ เริ่มเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเมล็ดมัน เห็นไหม เห็นไหมอ้อก็ต้องหาบานเบอะเลยนะคะ ชุดหนึ่ง50 บาท แต่ถ้าใครเอาเป็นต้นอ้อว่ามันเอาง่ายกว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์ของมันไง เอาเป็นว่าใครอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของกกตุ้มหู 0876069955 ID Line AUNG ไม่ใช่หญ้ากกดอกขาวนะ นี่คือกกตุ้มหูคนละชนิดกัน AUNGSARA09 อังสรา09 กับหญ้ากกตุ้มหู ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ